และนี่อาจจะเป็นเรื่องยากที่สุด เป็นอควาเรียมจำลอง ที่ดีต่อไป
ตอนนี้อัดคลิปยังเนี่ย ดูมาแจ้งแจ็คอยู่ โอเคอัดคลิปแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่องชินชิน Adventure กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นกับบอสมันกันนะครับผม ก็คือ ว่าอย่างใสดี ก็คือเพื่อนของผมเองนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นกันนะ ซึ่งผมเผลอออก โอ้อาซา พูดน้อยหน่อยนะวันนี้ผมเพราะว่าผมเจ็บคอนิดหน่อย แต่วันนี้ก็อาทิตย์แล้วแหละ ก็อยากเพื่อผมอยากอาทิตย์นะผมก็จะอาทิตย์ ภัยพิบัติบิสเล็บ อ่ะ ก็ง่ายๆนะครับผม ง่ายๆก็คือวันนี้ผมจะมาอัดคลิปกับเพื่อนๆของผมนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าหายกันไปไหนกันนะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมตัดไปเลยตอนที่ผมเข้าเกมเลยดีกว่า อ่ะซึ่งตอนนี้ผมก็เจอพี่โปรดด้วยแล้วซึ่งพี่โปรดหายไปไหนโอเค โอ้ยโอ้โหพลังเวอร์จริงๆว่ะ ผมก็มีผลแสงนะ สวัสดีสวัสดี ไลค์ดิวะ ผมจะเอาไลค์เปล่าอะ เฮ้ยอ่ะ กดติดตาม ควรกินไหม ควรกินไหม กินไหม ควร นะควร กิน ไหม เนี่ยไอ อะไรวะ ไอ ผลแสงเนี่ย วางไม่ได้วาง ไม่ได้ ผมวางไม่ได้ วางไม่ได้เก็บแล้ว เก็บแล้ว กูมันกินไม่ได้ โอ้ยผมเป็นมดบางครั้ง ปังปังจังงังเว้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ได้ตั้งใจหยุดหยุดหยุดอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจ เกือบตายแล้ว โอ้โห โอ้โหผลสีแบบอะไรวะ สีขาวแบบ เยอะอยู่นะ สีฟ้าสีฟ้ามาแล้วตอนนี้มีสีฟ้าแล้วมีไอ เฟรมผมก็เคยใช้เซฟผมก็เคยใช้ dark ผมได้แต่ผมไม่โปรดไป eagle ผมก็มี diamond ผมก็เคยมีผลแสงผมก็มี โอ้ยผลแสง ผมชอบ ghost มากเพราะผม เฮ้ยหมดเลย ไอ้ยไอ้หอยก้อยอะ บุดด้าขาย ผลพระขาย ผล พระ ขาย ควรซื้อไหมควรซื้อไหม ควรซื้อเปล่า ซื้อเปล่า โอ๊ยโอ๊ย อ้าวทุกคนหายไปไหนหมดแล้ว โอ๊ย เกิดอะไรขึ้น ไปไหนกันมาเนี่ย ไปฟาร์มกันก่อนนะเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาร์คที่นี่กันไว้ก่อน โอ้ยผมอยากงอกงอกงอกเปิดประตูแล้ว ไม่ไหวแล้ว ผมมีช้างมันหมด อ่ะ ขอถามเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมถามตรงนี้นะ ระหว่างผลแมมมอสเนี่ยไอผลที่ผมใช้อยู่เนี่ย ไอผลแมมมอสกับผลแสงเนี่ยผมควรกินอะไรวะ อันนี้ผมขอถามนะถึงผมจะเล่นบ็อกฟุตมานานแล้วก็ตามนะอันนี้ผมขอถามท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมเลือกมาได้เลยถ้าคุณอยากให้ผมกินผลแสงกด10เอาวะโอ๊ยโอ๊ยพี่ปวดอย่าบัง1,000ไลค์ด้วยกันนะ อยากใช้ผมเป็นมอสว่า ตรงไหนดีวะ ขอผล ฮะ ขอไปฟาร์มก่อนนะ ก็ฟาร์มก่อน ขอฟาร์มก่อน นิ้วหมา ใครเปิดพลังผลแสะไปผลเพลงวะ ใครเปิดจอห์นซีน่า โอ้ โห <laughs> อ่ะโปรดโปรดโปรด <laughs> ไปแกะบอดดีกว่า อ่ะ ผมจะกินโชว์ให้ดูเลยอ่ะเดี๋ยวกินโชว์ให้ เดี๋ยวกินโชว์ กินเลยเดี๋ยวกิน มา ผมกินแน่ดูมองผม ผมเก็บเอาไว้ครั้งก่อนดีกว่า ฮึบ หลบ อย่างเท่ ขอจับเก็บก่อน อ่ะ เดี๋ยวกินโชว์เลยเพราะผมชอบผลไฟ ถึงผมจะมีผลแรแล้วก็ตามแต่ผมจะเอาผลไฟเว้ย แล้วไงอ่ะ แล้วไง มาดู ตอนนี้ผมเจอผลที่ตัวเองชอบแล้ว ผลไฟ ผลไฟเอาออกไม่ได้ ผลไฟเอากดออกบ่ได้ เอา กินไม่ได้อะค้าง เกมค้างเกมจาก เกมมันไม่ได้กากเขาแต่ผมกาก ผม ท่านผู้ชมผมจะมีผลที่โกงเลยนะ มา นี่ กินโชว์เลยกิน เย็ด งับ โว้ย กลับมาแล้ว เอ็ดมัดอาคีเฮ้ยชะ เฮ้ย บ้าพลังเยอะ จ้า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  ว้าว พ่นไพ่เอา มา มาผมพร้อมแล้ว เอ็กอาคี ไปเจอไฟโลกันผมไปโอ้ย ไป โอ้ยโอ้ยโดนน้ำแข็ง ไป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  มาโอ๊ยโอ๊ย ตาย เดี๋ยวผมไปฟาร์มผล mastery ก่อนนะ ผมจะได้มีผลอะไรวะมีพลังครบเหมือน แต่ว่าเหมือนชาวบ้านเขาบ้างนะ อุ้ยพี่โปรคุณ พี่เขาโอ้ผมไปแล้ว เดี๋ยวผมไปฟาร์ม mastery ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมา ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อนนะครับผมคลิปนี้จะมีจะฟาร์ม ก่อน ไปละ Goodbye บท ค่ะไปเลยล่ะ ไม่ไปอีกเอาใหม่เพื่อน โอ้พี่กึ๋ยโปแชน เอามาเกาะนี้พอดีเลยไป ไปกัน โอ้ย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 ตาย ไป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  บินละบินละ มุบเข้าป่องปุ๊บ มาผมพร้อมที่จะฟาร์มละ ลูกบอลพง มาดินี่ มาดิมาดิโค้ง มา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 เซมาเซ มาสิ เจอผลเก่าผมไปหน่อยนี่เอา เป็นไงงงไหมงงไหมเดี๋ยวผลบอกเปิดเกาะก่อน ปิ้ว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 โคมละ เป็นไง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 อึ้งไหมอึ้งไหมเฮ้ย แพ้วไม่เซล ยิงเลยปิ้ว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 เอาหายไปไหนวะ ว่าไปอยู่นู่น พง ตุ้ม โอ้ยหยุดหยุดหยุด บินอยู่บนฟ้าแล้วยิงปิ้ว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 ซึ่งยิงไม่โดนด้วยไป ไป เอาไปละไปละ I am ไปละ I ไปแล้ว ตาย ก็โบดพอดีเอา ไปต่อสู้กันอะไรข้างในวะน่ะ เอ้ยโปรดเองจะล่อเลยเหรอ ได้ดิมาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยไปตุ้ม ตุ้ม ไปไปไป ตุ้ม ตีมันตีมันตีมันดูฟลามิงโก้เนี่ย ตีมัน โอ้โหโอ้ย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 จะตัด เฮ้ย ไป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 ผลไฟผลไฟยิงยิงบัสเตอร์ เออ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  ผมกลับมาโลกนี้เลยไปละฟุบมาละ ไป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 เคลียร์บอสกันต่อ ยิงยิงใส่มันตึง มันอยู่ไหน ไปเลยยิงปิ้ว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  บน เพิ่งยา ยิงเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิ้ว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  ไป ไปโจมตีปิ้ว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 โจมตีมาเลยตุ้ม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  ไปไปไปกลับกลับกลับ ไป กลับ มัดพง เฮ้ย คุณไม่เกี่ยวผมไปแล้ว เฮ้ย นกฟีนิกซ์ มาแล้ว เฮ้ยฮ่า headshot ไอเซโน เคนชิน ตุ้ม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  ตุ้ม ตุ้ม เรียบร้อยเอาไว้ บินละ Goodbye ตึมบะบึมบึมบะดึมบะดึมบะดึมบึมเดิมบะดึมบะดึมบึมบะดึมเดิมเดิมบึมบะดึมดึมดึมบึมดึมดึมดึมไอ้ดึมไอ้ดึม ดึมดึม เออเขายังมากับตรงนู้นอยู่เลยอะไปแล้ว มาแล้ว ตุ้ม My end is now. Clutch you. Prepare myself weak. My end is now. ไปเลยไฟอาคิ บน นิ่ง บาชา โอ้เท่อยู่นะเนี่ย ไฟบุลเลต โอ้ชื่อโคตรเท่เลยไฟบุลเลต ตุ้ม ไฟ เฮ้อโครบแล้ว โอ้ยเกือบตาย มัวจะเท่แต่ตาย <laughs> จ้างยังเก่งกว่านี้เลยไม่เป็นไรเราเอาผลที่เราชอบมาละไป ความจริงผมชอบผลผีนะ มาผมจะมากวนประสาท บอสกันนะ ไฟไฟไฟ ไฟเยอะบน <laughs> เจ้างีเงามากเลยเพื่อน คนงีเงามากจุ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 ไปละจุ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  เกมมันค้างอ่ะ เฮ้ยเครื่องผมไม่ดีเหรอวะมาละขนาดดูดิ ไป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  ซุ่มโจมตี ซุ่มโจมตีพิว ไป พี่ก็ ทำไมผลแสงมันดูเก่งจังอะ เดี๋ยวผมจะใช้ผลแสงดี ไหม ผมไม่รู้ หรือผมจะใช้ผลอะไรดี ผลแสงก็ดีนะ โอเค ไม่เหี้ย อันนี้คือหมดแล้วเหรอ คือผลผมหมดละ และไอ้ผลแสงล่ะ ไม่มีง่ายๆคือแบบไม่ได้ ขึ้นกันมา ทำไมย่านจอมันมืด มันเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกแล้วว่า ไม่เป็นไรใช้ผลไฟ ชุบชีวิตตัวเองมาก่อนชุบชีวิตความเก่งของตัวเองมาก่อน พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอด พวกข้าคือ Fire Bullet <coughs> ตาย ผมมาแล้วลูกผู้ชายคนดีฮีโร่ฮีโร่ <laughs> เป็นไงล่ะ ถูกออก แตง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  เดี๋ยวบอกโปรดก่อนว่าโปรดอยู่ไหน โปรดอยู่ไหนอะ โปรดอยู่ไหนโปรดอยู่ไหนโปรดอยู่ไหน โปรดอยู่ไหนโปรด โปรดอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อะไรเจ็บ เจ็บ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว ไปโลกหน้า ไปละ เอาลืมไปว่าบินได้นี่หว่า เอาเก็บข้าวไปแล้ว ตกเอา ไม่เป็นไร ผมจะใช้อะไรดี <coughs> มีข้อความ ว้าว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  โอเค คลิป ยังอัดอยู่ โอเค โอเค For you for ผมจะไปสี่ ปอแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดี <coughs> ผมเนี่ยคือไฟเออร์ อุกกาบาตมาแล้วอุกกาบาตมาแล้ว โอ้ทักตานเข้ามาอีก จมน้ำตายดีกว่า ผมเนี่ยแข็งแกร่งเนี่ยจมน้ำให้ดูเลยเป็นไงเป็นไงเป็นไงผลไฟ ผลอะ ว่าอื่นทำได้แบบนี้เปล่า โชว์ดูเลย เป็นไงล่ะ อึ้งเลยไหมล่ะไปเลย เจอแล้วเจอเกาะหนึ่งแล้วเกาะแรกเราก็หันซ้ายไป หันซ้ายจะเจอวอเตอร์เซเว่นเหรอวะ จำไม่ได้ ทางไหนที่ผมเจอเกาะหน้า จุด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  ผมวาดกลับก่อนดีกว่า